ปูตินเนี่ยเปิดให้สัมภาษณ์ไม่มีใครสัมภาษณ์มานานแล้วนะครับแต่สิ่งที่ปูตินสื่อมาเนี่ยก็คือว่าเขาเหมือนอยู่อีกโลกเขาบอกว่าเขากำลังจะกำจัดนาซี เรารู้ว่าเป้าหมายของรัสเซียคือจะรบต่อไปตัวของปูตินไม่กล้ายิงนิวเคลียร์รัสเซียจะยิงนิวเคลียร์ใส่เนี่ยเป็นการโฆษณาหรือเป็นการตระหนกตกใจหรือพูดไปเองของฝ่ายตะวันตกเพราะว่าขีปนาวุธขนาดใหญ่ข้ามทวีปเนี่ยเป็น ballistic missile ถ้าคุณติดหัวกรบนิวเคลียร์นะมันมีการแผ่รังสีมีอะไรโอ้ยไร้ปัดตัวจับง่ายนิดเดียวแล้วอยู่ท่ออยู่ตรงไหนเขาก็รู้หมดยิงไม่พ้นประเทศรัสเซียหรอกปูตินเนี่ยเหมือนกับว่าเขาอยู่ในโลกคู่ขนานดังนั้นการตัดสินใจของเขาเนี่ยมันจะไม่เหมือนเราต้องคิดว่าเขาไม่คิดเหมือนเราคนทั่วไปเขาจะคิดแบบบนข้อมูลที่แปลกประหลาดดังนั้นเราต้องไม่ไว้ใจเขานะแต่อย่างน้อยสุดเรามั่นใจแล้วไม่ยิงนิวเคลียร์ ตัวรัสเซียเนี่ยเขาก็มีปัญหาอยู่ถ้าเกิดสหรัฐเนี่ยสนับสนุนยูเครนต่อไปรัสเซียก็จะแย่แล้วก็ได้ผลพอเกิดเรื่องที่อิสราเอลเรื่องอะไรต่างๆนี่ก็ต้องจัดสรรงบประมาณลงมาที่อิสราเอลต่างๆไปจนถึงไต้หวันอะไรก็แล้วแต่นะครับให้มันเหมือนกับว่าสหรัฐต้องรับภาระมากเกินไปพอรับภาระมากๆก็จะมีคำถามไปมาก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ต้องช่วยได้ไหมให้ยุโรปช่วยดีไหมมันก็ทำให้รัสเซียเนี่ยปลอดภัยขึ้นหรือว่ามีโอกาสมากขึ้นนะครับ
อีกหนึ่งเรื่องค่ะ เมื่อไม่กี่วันมานี้ค่ะ มันมีการที่ปูตินได้ให้สัมภาษณ์กับทักเกอร์ คาร์ลสันที่เป็นพิธีกรชื่อดังจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยค่ะ ความน่าสนใจในการให้สัมภาษณ์และเนื้อหาโดยคร่าวนั้นนะคะเป็นเรื่องของอะไรคะ ท่านพงศกรประเมินว่าการให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้เนี่ย ทางปูตินเนี่ยมีเจตนาอะไรหรือเปล่าคะ
คือต้องคือปูตินเนี่ยเปิดให้สัมภาษณ์เป็นไม่มีใครสัมภาษณ์มานานแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องเท้าความหน่อยว่า Fox เนี่ยเป็นของ Republican นะ ก็โอเคล่ะก็คล้ายๆว่า คุยกันได้นะอยู่ตินก็เลย สัมภาษณ์ได้ก็ถือเป็นโชคดีไปนะครับ ของนักข่าวนะครับแล้วก็คนก็10 ล้านวิวภายในชั่วโมงเดียวหรือ2ชั่วโมงก็ไม่รู้นะอันนี้เราก็ไม่ว่ากันนะครับแต่สิ่งที่ปูตินสื่อมาเนี่ยก็คือว่าเขาเหมือนอยู่อีกโลกหนึ่ง เขาบอกว่าเขากำลังจะกำจัด นาซี ถ้ากำจัดนาซีเนี่ยนะ ผมตีความเองว่าก็คงจะต้องบุกไปถึงเยอรมนีต้องโดน มันไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นเราจะเห็นท่าทีจริงๆมันรู้กันอยู่ก่อนแล้ว ท่าทีของเยอรมนีที่พยายามที่จะเตรียมรบทำเตรียมสงครามเนี่ยเขารู้ว่าตัวเองโดนแน่ นะเพราะว่าเป็นเหมือนกับความอาฆาตมาตร้ายจากปูตินนี่ก็ค่อนข้างชัด พอพูดอย่างนี้ยิ่งชัดใหญ่ แล้วเขาบอกว่าโอเคนาซีก็อาจจะพูดถึงยูเครนเฉยๆแต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันก็คือหมายถึงเยอรมนี นะครับ แต่สิ่งที่รู้สึกจะเป็นอะไรที่ปลอดภัยหน่อยก็คือเขาบอกว่าเรื่องที่จะรัสเซียจะยิงนิวเคลียร์ใส่เนี่ยเป็นการอะไร เป็นการโฆษณาหรือเป็นการตระหนกตกใจหรือพูดไปเองของฝ่ายตะวันตก ตีความได้อย่างนี้ตีความว่า รัสเซียไม่ใช้นิวเคลียร์ซึ่งผมก็พูดหลายที่ว่าปูตินไม่กล้าหรอก นะเพราะว่าถ้าจะขืนจะยิงนิวเคลียร์ขึ้นมาเนี่ย เหมือนที่ทางสหรัฐเนี่ยเรือสหรัฐเนี่ยยิงฮูตีตอนที่ว่ามีแท่นยิงอ่ะสี่แท่นอ่ะไอ้สี่ท่อ ยกขึ้นมาจะยิงเนี่ยนะโดนจัดการก่อนละ อันนี้เหมือนกันเพราะว่าขีปนาวุธขนาดใหญ่ข้ามทวีปเนี่ยเป็น ballistic missile เนี่ย คุณเตรียมการมันจะมีทั้งถ้าคุณติดหัวกรบนิวเคลียร์นะมันมีการแผ่รังสีมีอะไรโอ้ยไหลไปตรวจจับง่ายนิดเดียว แล้วอยู่ท่ออยู่ตรงไหนเขาก็รู้หมดยิงไม่พ้นประเทศรัสเซียหรอกนะครับซึ่งมันจะพูดต่อไปว่าเรื่องอื่นไปอวกาศอีกเรื่องหนึ่งแต่นี่มันเป็นตัวอย่างหนึ่งนะที่ตัวปูตินเองก็คง เราคงสบายใจว่าชัดเจนว่าเขาไม่ยิงนิวเคลียร์ผมขอจับแค่2ประเด็นเนี่ยถือว่าโอเคงานนี้จบแล้วเรารู้ว่าเป้าหมายของรัสเซียคือจะรบต่อไปนะครับ แล้วก็ตัวของปูตินไม่กล้ายิงนิวเคลียร์ แต่ว่า สิ่งที่เราก็จะพบอีกเหมือนกันก็คือว่าปูตินเนี่ยเหมือนกับว่าเขา อยู่ในโลกคู่ขนาน ดังนั้นการตัดสินใจของเขาเนี่ยมันจะไม่เหมือนเราต้องคิดว่าเขาไม่คิดเหมือนเรา คนทั่วไปเขาจะคิดแบบบนข้อมูลที่แปลกประหลาด ดังนั้นเราต้องไม่ไว้ใจเขาแต่อย่างน้อยสุดเรามั่นใจแล้วมายิงนิวเคลียร์ อันนั้นก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ส่วนที่ว่าจะหยุดไหมถ้าเกิดได้พื้นที่เขาบอกว่า ในสัมภาษณ์เขาบอกว่า เขาจะต้อง เหมือนกับว่าเขาต้องการที่จะ ไม่ใช่เฉพาะตัวของพื้นที่ตรง ที่เขายึดได้เฉยๆนะมันเป็น สิ่งสะท้อนว่าเขาจะต้องบุกต่อไปนะครับ แล้วก็อย่างที่เรียนนะครับว่าก็แค่สหรัฐหยุดส่งอาวุธเข้าไปก็จบไงเขาก็ถอนกำลังได้ในไม่กี่สัปดาห์ก็คือจะยึดยูเครนได้ทั้งประเทศนั่นแหละ นั่นก็คือเป็นวิธีการยื่นข้อเสนอว่า เหมือนยื่นข้อเสนอในการเจรจานะครับว่าโอเค ขอให้ สหรัฐเลิกส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้เขาจะได้ชนะแล้วก็จะได้จบ ยูเครนสงครามก็ยูเครนก็จบจริงๆถ้ารัสเซียยึดได้ก็คือจบไงไม่มีใครบอกว่าผิดหรือถูกแต่ว่าคุณไปรุกรานเขา ชาวยูเครนพยายามป้องกันตัวเองอันนี้มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่สิ่งที่เขาเสนอออกมาของปูตินเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาพูดอยู่ข้างเดียว ก็เหมือนเรื่องของไอ้นิวเคลียร์นั่นแหละ เราก็เห็นว่าปูตินเนี่ยถือกระเป๋าเดินไปเดินมาไม่ได้บอกกระเป๋าระเบิดอะไรเขาเดินไปเดินมาแล้วก็บอกมีเส้นตายนะถ้าเกิดสมมุติว่ามีเครื่องบิน F-16 ให้จะยิงนิวเคลียร์ปูตินพูดเองนะ แต่พอให้สัมภาษณ์บอกว่าเป็นการพูดไปเองของฝ่ายตะวันตก อันนี้ฟังเข้าใจใช่ไหม ฟังว่ามันแปลกๆไหมตัวเองพูดยังไงก็ควรจะเป็นอย่างนั้นสิทำไมมันกลับไปกลับมาก็แสดงว่าคนสายนี้คนที่อยู่ในฝั่ง
ค่ะ
ก็เรียกว่าฝั่งของเครือข่ายของรัสเซียอะไรต่างเนี่ยมันเชื่อไม่ได้นะครับคุณไปนั่งเชื่ออยู่พอเขาพูดอะไรคำมาคุณก็บอกเนี่ยใช่แล้วอะไรเงี้ยฟังดูดีหน่อยคุณก็เชื่อ คือเขาเป็นสายก่อการร้ายส่งออกก่อการร้ายคุณจะไปเชื่ออะไรไม่ได้หรอกนะครับ มันไม่เหมือนของฝั่งตะวันตกที่เขาระมัดระวังเขาทำอะไรตามมาตรฐานกลัวโดนต่อว่ากลัวโดนตำหนิอะไรเงี้ยเยอะเยอะกว่าแต่ทางนี้ไม่สนเลยขอให้ได้ประโยชน์ก็ลุยเลย ดังนั้นเนี่ยก็ต้องฝากนะครับว่าเวลาฟัง ฟังการให้สัมภาษณ์ของฝั่งนี้ไม่ว่าจะเป็นใครไปถึงอิหร่านเลยเนี่ยก็กรุณาคิดให้รอบคอบแล้วก็คิดที่เขาเคยคุยหรือการกระทำก่อนหน้านั้นสักนิดหนึ่งก็จะรู้ว่าไอ้จริงๆมันควรเป็นยังไงแล้วเราจะได้ตั้งตัวถูกไม่ถูกหลอกบ่อยๆนะครับ สุดท้ายเลยก็คือ ผมก็ยังเชื่อว่าปูตินเนี่ย จะยังต้องการที่ยึดยูเครนอยู่ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็จะไปถึงเยอรมนีเลยนะครับ
ค่ะเรื่องของนิวเคลียร์ค่ะท่านพงศกรมันมีข่าวว่าตัวของรัสเซียเนี่ยกำลังพัฒนาเทคโนโลยีที่จะส่งหัวรบนิวเคลียร์ขึ้นไปอยู่บนอวกาศรวมถึงอาจจะกำลังวาง กับระเบิดนิวเคลียร์ในอวกาศเพื่อทำลายล้างดาวเทียม เรื่องนี้มองยังไงบ้างคะน่ากังวลแค่ไหนคะท่านพงศกร
ตามข่าวเนี่ยมันเป็นเรื่องของฝ่ายข่าวกรองก็คือสายลับที่ไปสืบมาได้นะครับพูดง่ายๆสายลับที่ไปสืบมาได้เนี่ยเขาก็บอกว่าทางรัสเซียพัฒนาสิ่งที่เรียกว่า electromagnetic pulse ก็คือคลื่น นะครับ จริงๆของสหรัฐนี่ก็ทำยิ่ง อาจจะทำปืนยิงคลื่นเนี่ยเป็นปืนประจำกายได้แล้วด้วยซ้ำไปคือยิงไปไม่ใช่แสงเลเซอร์เป็นยิงคลื่นออกไป ยิงคลื่นต่างๆเหล่านี้หรือยิงคลื่นอนุภาคไปเพื่อทำลาย สิ่งกีดขวางอะไรข้างหน้านะครับ แต่ว่ามันก็ เป็นวิธีการที่ทางรัสเซียเขาคงจะใช้ปฏิกรณ์นิวเคลียร์ผมเชื่อว่าคงไม่ใช่ตัวใหญ่ ตอนแรกที่ดูข่าวเหมือนกับว่าเอานิวเคลียร์หัวรบขนาดใหญ่ไปอยู่คงไม่ใช่ เป็นหัวรบเป็นปฏิกรณ์นิวเคลียร์เท่านั้นเองแล้วก็ จุดระเบิดให้เกิดคลื่นออกมาคลื่นนี้ก็จะทำลายระบบอินเทอร์เน็ตทั้งหมด เพราะว่าฝ่ายตะวันตกเนี่ยได้เปรียบในเวลาทำสงครามคือระบบอินเทอร์เน็ตใช่ไหม ระบบที่ใช้การนำวิธีอะไรต่างๆถ้าเกิดถึงไม่มีซะแล้วเนี่ยมันรัสเซียก็ใช้กำลังคนเนี่ยเดินเข้าไปมันก็ ชนะได้เพราะคนเขาเยอะคนพร้อมตายเพื่อปูตินตั้งเยอะเป็นล้านล้านคน แต่ถ้าเกิดไปใช้ไอ้ระบบ นำวิธีต่างๆตะวันตกยิงตายหมดนะครับดังนั้นเขาคงจะต้องวางแผนเรื่องนี้แต่ข้อมูลเท่าที่ทราบนะครับก็คือตัวของเอาเป็นข่าวจาก CNN เนี่ยเขาบอกว่า มันยังไม่มีการปฏิบัติ ที่ชัดเจนว่าได้ติดตั้งไปแล้ว มีแต่ข่าวว่าข่าวกรองว่า มันมีการเตรียมการเรื่องนี้อยู่นะครับ คือถ้าเป็นอย่างนี้จริงเนี่ยสหรัฐก็น่าที่จะ สกัดนะครับเพราะไม่งั้นดาวเทียมสื่อสารของตัวเองเนี่ยจะเสียกันหมดมันจะเป็นการกระทบ เหมือนกับทะเลแดงที่ถูกฮูตีไปดักอ่ะมันเป็นเรื่องใหญ่ของการค้าคือไอ้ดาวเทียมมันไม่ใช่เรื่องการทหารอย่างเดียวมันเรื่องการค้าด้วย ถ้ามันเสียไปหมดมันกระทบไปเยอะดังนั้นผมเชื่อว่าสหรัฐไม่ยอม
ค่ะ
แล้วอาจจะต้องตีฆ้องร้องป่าวหน่อย แล้วก็ อาจจะมีเปรียมติก็คือถ้ารัสเซียยิงไปจริงก็จะยิงทำลายข้างบนอวกาศ เพราะว่าตัวของสหรัฐเองก็มีดาวเทียมที่เป็นการยิงเลเซอร์ได้อยู่แล้วคือ ยิงขึ้นไปแล้วเขาก็เอาดาวเทียมจารกรรมมายิงซะ มันตกหายไปไม่มีใครรู้เรื่องผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นครับ
ค่ะในเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนก็ดูยังจะต้องมีอะไรที่น่าติดตามกัน ในปีนี้อีกมากมายค่ะรวมถึง อีกสงครามหนึ่งค่ะในฝั่งของตะวันออกค่ะท่านพงศกรสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยท่านพงศกรมองว่ามันจะกระทบกับตัวของสงครามตะวันออกกลางยังไงบ้างคะ
คือก็ ผมกล่าวไว้ว่าตัวของสงครามตะวันออกกลางเป็นการจุดของอิหร่านนะครับเนื่องจากว่าตัวรัสเซียเนี่ยเขาก็มีปัญหาอยู่ ถ้าเกิดสหรัฐเนี่ยสนับสนุนยูเครนต่อไปรัสเซียก็จะแย่ แล้วก็ได้ผล
ค่ะ
พอมาเกิดเรื่องที่อิสราเอลเรื่องอะไรต่างๆนี่ก็ต้อง จัดสรรงบประมาณลงมาที่อิสราเอลต่างๆไปจนถึงไต้หวันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ให้มันเหมือนกับว่าสหรัฐรับภาระมากเกินไป พอรับภาระมากๆก็จะมีคำถามไปมาก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ต้องช่วยได้ไหมให้ยุโรปช่วยดีไหมอะไรเงี้ยมันก็ทำให้รัสเซียเนี่ยปลอดภัยขึ้นหรือว่ามีโอกาสมากขึ้นนะครับ มันเป็นเรื่องเดียวกันหมดนะเรื่องเดียวที่ว่าก็คือการสู้ระหว่างตะวันออกตะวันตก ระหว่างสังคมของยุโรปกับ สหรัฐฝ่ายหนึ่งกับทางตะวันออกก็คือรัสเซียจีนเกาหลีเหนืออิหร่านต่างๆอีกฝ่ายหนึ่ง คือการสู้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าสู้ด้วยการทหารอย่างเดียวอย่างจีนเนี่ยก็จะสู้เรื่องการค้าว่ากันไป ส่วนอิหร่านก็ก่อการร้ายรัสเซียก็เรื่องการทหารอะไรต่างๆเนี่ยแต่มันมีความช่วยเหลือกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เขา ก็เรียกว่า อะไรเป็นแค่มองตาช่วยกันนะเอาเพื่อนมาช่วยกันนะครับทางตะวันตกก็มักจะทำอะไรตรงไปตรงมาซื่อๆบื้อๆหน่อย ตรงนี้มีสงครามก็ลุยเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ทำนู่นทำแต่ว่าทางฝ่ายเรื่องการเมืองเนี่ยกันฝ่ายนั้นเก่งกว่านะครับทำมีศิลปะอะไรเยอะกระทั่งสหประชาชาติยังมาประณามได้อะไรเงี้ยมันคือมันชัดเจนเลยว่าเขาแทรกซึมไปในองค์กรระหว่างประเทศนี้มากมายที่จะ ผลักดันไปตามวิถีให้ทำให้ดูดีนะครับ ตอนนี้เราก็มาถามว่าตะวันออกกลางจะเป็นยังไงตะวันออกกลางตอนนี้เนี่ย โอเคทางอิสราเอลกับ ฮามาสเนี่ยฮามาสก็ใกล้จะหมดแล้วนะมันเหลือแค่4กองรบมั้งนะครับจากทั้งหมดเกือบ18มั้ง เหลือ4กองรบก็ปล่อยเข้าไป คือจริงๆผมไม่อยากให้ลุยต่อนะผมอยากให้จบแค่ชันยูนิสนะครับแต่ทางอิสราเอลเนี่ยตอนนี้เลือดเข้าตาแล้วไม่สน เพราะว่าไหนๆก็โดนประณามแล้วนะครับไอ้สิ่งที่โดนประณามจากสหประชาชาติซึ่งสหประชาชาติเนี่ยมี อุโมงค์แล้วก็มีเจ้าที่ของสหประชาชาติเนี่ยในแคมป์ เป็นฮามาสเนี่ย10 กว่าคนอะไรเงี้ย แล้วเสร็จแล้วมันก็เลยกลายเป็นโอลาพ่อไงโอลาพ่อปั๊บเนี่ยสหประชาชาติแทนจะเป็นกลางแทนจะเป็นอะไรที่พูดแล้วคนฟังเนี่ย อิสราเอลก็เลิกฟังทำไมเพราะคุณไม่จริงใจคุณเป็นฝ่ายนู้นแล้วผมถือเป็นศัตรูแล้วจบเลยตอนนั้นไม่ต้องฟังนี่เลยไปกันใหญ่ตอนนี้ก็ลุยไปเรื่อยแล้วใครจะมาจับขึ้นศาลโลกเขาไม่สน นะแต่ว่า ถ้าเอาจะเอาขึ้นศาลโลกก็ต้องพิสูจน์ได้ว่าคุณทำกับพลเรือนแต่มันพิสูจน์ไม่ได้เพราะมันมีอุโมงค์เต็มไปหมดไง แล้วก็มีอุปกรณ์มีข้าวของหรือว่าตามแคมป์ตามโรงพยาบาลก็มีแต่อาวุธเต็มไปหมดของทางฮามาสเนี่ยมันพูดยากนะครับดังนั้นโอกาสที่จะจับเสือขึ้นศาลโลกอ่ะคุณอาจจะอยากพยายามจับมันนะ แต่มันก็ยากอยู่แล้วคนที่ไปวิ่งเต้นอยู่ก็คือตุรกี แล้วดูซิมันออกมาไหมล่ะวิ่งเต้นมาตั้ง 3-4 เดือนแล้วเนี่ยคุณก็เงียบใช่ไหมทำท่าขึงขังไปเจอของจริงเขาก็เงียบนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นเพียงกลเม็ดในการสู้กันระหว่างโลกตะวันออกตะวันตก อิหร่านคือตัวแสดงในพื้นที่ทางตะวันออกกลาง แต่อิหร่านเนี่ยเป็นแค่ตัวเดียวเพราะว่ามุสลิมโลกมุสลิมเนี่ยมันมีทั้งชีอะห์และซุนนี
ค่ะ
ซุนนีคือซาอุอะไรต่างก็ยังเงียบอยู่ ชีอะห์เนี่ยของอิหร่านก็เล่นไปเยเมนผู้กบฏนี่ก็คือสายเขาทั้งนั้นนะครับซีเรียซึ่งเป็นผู้ปกครองก็เป็นของเขาฮิสบอลเลาะห์ก็เป็นของเขาที่เหลือก็หมดแล้วไง ทีนี้ก็เลยแต่ว่าถ้าสมมติว่าไปเล่นเขามากเนี่ยนะ แล้วสหรัฐนี่ตัดมือตัดเท้าตอนนี้เขาเล่นตัดมือตัดเท้า กำลังของอิหร่านในซีเรียอิรัก แล้วก็ฮูตีบางส่วนเนี่ยค่อนข้างมาก เหมือนกับว่าให้ตัวของ บริวารลูกน้องเนี่ย บาดเจ็บเยอะๆนะหมายความว่า ล่มสลายไปเลยอะไรเงี้ยนะครับ อย่างเมื่อวันก่อนนั้นก็ยิงไปที่ฮูตีที่เยเมน150 กว่าจุดอะไรเงี้ยคือปูพรมเลยเอาเรียกว่าไม่แทบไม่เหลือเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อลูกน้องไม่เหลือเนี่ยลูกน้องก็หันมาหาลูกพี่ว่าลูกพี่เมื่อไหร่จะลงมือ ลูกพี่หลักก็จะบอกว่าผมไม่เกี่ยวเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาเองผมไม่เกี่ยวอยู่นั่นแหละนะครับถ้าจะพูดอย่างนี้ต่อไปเนี่ยนะครับโดยไม่เปิดศึกเองเนี่ย จะไม่มีลูกน้องเหลือ แต่ถ้าเปิดศึกเองคุณก็จะเผชิญหน้ากับ คนพร้อมบวกถ้าพร้อมบวกเบอร์หนึ่งก็คืออิสราเอลนะ พร้อมบวกเบอร์สองก็คือสหรัฐ คุณจะสู้เขาได้ไหมนะซึ่งเขาก็คงไม่มาโจมตีตรงๆหรอกเพราะว่า ไอ้ตอนที่ อะไรที่มีเหตุอะไรนิดหน่อยนะที่ยิงไปที่อิรักเนี่ยสหรัฐเขาก็เหมือนกับว่าเขาเล่นแล้วล่ะ แต่เขารออีกทีหนึ่งเอาให้ชัดๆอีกทีหนึ่งถ้าอิหร่านออกตัวอีกทีนึงคุณโดนนะเพราะว่ามันยิงจากอิหร่านใช่ไหมครั้งนั้นที่ยิงไปที่อิรักเนี่ย
ค่ะ
ที่ใกล้สันที่ใกล้กงสุลใหญ่เนี่ยอันนี้ก็คือตัวอย่างที่เราเห็นว่า อิหร่านก็กล้ากลัวถ้ากล้ากลัวเนี่ยคุณไม่มีทางชนะจบ มันก็หมดแล้วไง มันไม่มีอะไรเหลืออีกสักพักหนึ่งผมว่าตะวันออกกลางจะไปไกลเลยแล้วก็ มุสลิมที่เหลือเนี่ยก็คือทางซาอุดิอาระเบียผมเชื่อว่าเขายังต้องการสันติภาพอยู่ต้องการที่จะทำการค้าขายต้องการที่จะมี สังคมที่มีชีวิตแบบของยุโรปผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ และการที่จะไปใช้เงินใช้ทองหรือใช้ชีวิตคนไปในการก่อการร้ายเนี่ยมันน่าจะหมดยุคสมัยไปแล้วมันเหลือแต่อิหร่านเท่านั้นเองนะครับ